สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดู บรรยากาศที่เขาหินซ้อนนะครับ ทางข้ามแยกเขาหินซ้อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ กับวันที่14นะครับ นี่ข้างหน้าเป็นสามแยกนะครับเลี้ยวซ้ายไปไหนเขาบอกฉะเชิงเทรากรุงเทพเลี้ยวขวาไปกบินไปปราจีนนะครับ ตอนนี้ผมมาจาก สระแก้ว กำลังทำถนนอยู่เลยครับท่านผู้ชมนี่ เจ้าหน้าที่กำลังกวดถนนอยู่เลย มาเบิ้งว่า ไปฮอดใดแน่เป็นยังไงแน่นะครับผม ก็ ทำนานแล้วไม่รู้ว่าจะเสร็จตอนไหนนะครับ ไม่รู้ว่าจะเสร็จตอนไหน ที่เขาหินซ้อนสะพานข้ามแยกนะครับ อำเภอ พนมสารคามหรือเปล่าที่ อำเภอพนมสารคาม เขาหินซ้อนอำเภอจังหวัดฉะเชิงเทราเนาะน่าจะใช่นี่สะพานข้ามแยกโหอลังการมากเลยครับท่านผู้ชม นี่ วันนี้ครับวันที่14นะครับเดือนกันยายนปี 2564 นะครับบันทึกเรื่องราวไว้ให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมงาน ขยายถนนงานสร้างถนนนะครับ โอ้สุดยอดมากเลยสวยงามมากเลย ถนนนะครับ ทำแบบอลังการงานสร้างมากๆเลยนะครับ โอ้เบิงสะพาน โอ้ถนนยังไม่แล้วก็ต้องอดใจรอครับอดใจรอก่อนนะครับ <laughs> นี่โอ้โห อลังการมากท่านผู้ชม นะฮะ สุดลูกหูลูกตาแน่นะครับดูบรรยากาศ ที่ฝุ่นไงง่องครับผม ถนนก็ยัง ทุลักทุเลอยู่นะครับ ก็ใจเย็นๆครับไม่รู้ว่าโครงการนะครับโครงการนี้จะแล้วเสร็จปีไหนนะฮะใครที่รู้คอมเมนต์มาได้นะครับใครที่รู้คอมเมนต์มาได้นะครับ นู่นนะครับ เข้ามาในรถดีกว่าเสียงลม <laughs> เสียงลมมากกว่าเสียงคนพูด <laughs> นี่หลุมนะครับเริ่มเลยโอ้ สามแยกตรงนี้นะครับมีปั๊มน้ำมันนี่มีเชลสาวกเชลเติมน้ำมันเชลก็มีให้เติมนะครับท่านผู้ชม โชเฟอร์ของเราขอบคุณครับนะครับ
ครับ
เป็นบรรยากาศที่แบบ ลุ้นนะครับผมเชื่อว่าหลายคนนะครับลุ้นนะลุ้นว่าจะเสร็จตอนไหนนะครับถ้าเสร็จนี่ก็คือได้ใช้ถนนสายนี้แบบ สบายๆเลยนะครับนี่ ก็พี่น้องที่ขายกับข้าวแถวนี้นะครับต้องยอมรับเลยว่าขี้ฝุ่นมันหลายเด้ ขายกับข้าว <laughs> ผมก็จะแขวางเลยเนาะก็มันหลีกเลี่ยงบ่ได้ท่านผู้ชมเนาะพ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นขายกับข้าวอยู่แถวนี้นี่โอ้ขี้ฝุ่นไงงองเลยดูครับสะพานยกระดับนะครับถนนยกระดับนะโอ้สูงมากนะครับเป็นจุดกลับรถได้ตรงนี้น่าจะเป็นจุดกลับรถนะครับ นี่ครับ เข้ามาในตัวอำเภอ มันไม่ใช่อำเภอสิมันก็น่าจะเป็นตำบลนะครับ ตรงนี้เป็นตำบลเขาหินซ้อนนะครับ นี่มีปั๊มเนี่ยเข้าน้ำใคร เดินทางไกลนะครับ มีปั๊มปตท.ให้เข้านะครับ ผมปั๊มน้ำมันส่วนใหญ่เติมไม่ค่อยเติมครับส่วนใหญ่เข้าห้องน้ำกัน เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปหาทางอะไรอ่ะ ไปทางชลบุรีนะครับ ไปดูว่า เป็นยังไงนะครับ แต่เห็นกองดินแล้วโหแบบยกระดับขึ้นสูงมากเลย นี่รถบรรทุกเยอะนะครับ ถนนสายนี้รถบรรทุกเยอะนะครับท่านผู้ชม นี่เป็นรถยังนี่รถ น้ำมันล่ะนี่ นี่ เราตรงไปก็ได้นะครับ ตรงไปตรงนี้ก็ได้นะครับ เขาหินซ้อนนะครับ วิถีชีวิตของพี่น้องชาวเขาหินซ้อนก็ส่วนใหญ่ทำอะไรอะค้าขายหรือเปล่าหรือทำอะไรไม่แน่ใจนะครับ ถนนถ้าเสร็จนี้เป็นถนนกี่เลนนี่ครับ เป็นถนนกี่เลนไม่รู้นะฮะ แต่ใหญ่มากๆ เข้ามาในยังตัวเมืองก็ยังมีปั๊มหน่อยนี่ ปั๊มพีทีนะครับตรงนี้ ระวังเด้อระวังเด้อโอ้ย <laughs> เพิ่นเห็นรถยางมาเพิ่นยางใส่รถนะครับ เพื่อที่จะข้ามถนน ตรงนี้เป็นถนนคอนกรีตหมดเลยนะครับ ทางตรงนี้เป็นทางหลวงอะไร304นะจะเป็น304นะครับท่านผู้ชม304มาดูโอ้โหรถคันนั้นวิ่งออกมาเร็วแท้รถบรรทุก อะ ปีนบึ๊บได้ได้นั่นท่านบุ <laughs> ขับเร็วขนาดนี้
เอียงครับ
เอียงแบบสิปีนบึ๊บได้เลยได้นั่น นะครับดูครับ ด้านขวาของเรา เป็นแบบกองดินเมื่อก่อนนี่ถนนนี่อยู่ต่ำๆแบบนี้เลยตอนนี้แบบสูงลิบเลยนะครับท่วมหัวเลยครับไม่รู้ไปเอาดินมาจากไหน ไม่รู้ไปเอาดินมาจากไหนแบบโอ้โหสูงลิบลิ่วเลยครับท่านผู้ชมเบิ่งว่า งาน อลังการงานสร้างนะครับเป็นถนนยกระดับของ เขาหินซ้อนนะครับท่านผู้ชม สุดยอดอีหลีว่ะ นี่ครับดินไม่รู้ไปเอาดินมาจากไหนผมว่าเป็นแสนๆรถเลยล่ะในเบื้องทรงนี่ ดินหลายขนาดนี้กองเป็นภูเขานี่ นี่ก็เป็นหลุมเป็นบ่อนี่ครับคือยังไม่เสร็จคือเป็นเรื่องปกติครับกำลังทำถนนฮะ กำลังทำถนนในระหว่างทำก็มีอุปสรรคบ้างเพราะรถต้องเดินทางรถต้องวิ่งอยู่ตลอดนะครับ24 ชั่วโมงส่วนพี่ๆที่เขาทำงาน เป็นการขยายถนนก็ต้องทำได้ไม่เต็มที่ครับต้องระมัดระวังนะครับต้องระมัดระวัง รถบรรทุกเยอะมากซ้ายขวาหน้าหลังหมดเลยใช่หมดเลยครับ นี่ด้านหน้ารถอะไรชัยรักพัฒนาทรานสปอร์ตนะครับเป็นรถขนอะไรไม่รู้ น่าจะเป็น เพราะว่าแถวนี้เป็นโรงงานนะครับมีโรงงานอู้เป็นเหมือนเป็นตะปินเผาเนี่ย ลง <laughs> มันคือเอ็ดมาตั้งนี่แหละว่างั้น <laughs> โอ้เสียวแวบๆนะครับเสียวแวบๆเลยนะครับ ก็ยังไม่เสร็จนะครับปกติทางจะอยู่ข้างในขวามือนะครับตัวนี้เป็นทางบังคับใช้ชั่วคราวนะครับช่วง ทำถนนนะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นรถบรรทุกอะไรไม่รู้นี่ ข้างหน้านี้ด้านซ้ายนี่น่าจะเป็นอะไรเนาะการอาชีพเนี่ยพี่ตุ้ยไปเรียนอยู่นี่แหละ
ใช่
พี่ตุ้ยเนี่ยเรียนอยู่นี่แหละมีโรงเรียนในเนี่ย การอาชีพ พี่ตุ้ยพี่พงษ์เขาเรียนอยู่นี่แหละ เขาเคยบอกอยู่ ครับด้านขวานะครับยังไม่เสร็จนะครับยังไม่เสร็จเห็นไหมด้านขวายังไม่เสร็จเลย ออกซ้าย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 ซ้าย
เฮ้ย
โทษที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 นะครับเราต้องเบี่ยงออกซ้ายเพื่อที่จะไปชลบุรีนะครับถ้าลงไปนู้นเรา ไปกรุงเทพนะครับ หรือว่าเราไปชนได้ไหมมาดูว่ารถบรรทุกไอ้ที่อยู่ขวามือเขาจะไปชลบุรีกับเราได้ไหมนะครับ แต่ที่แน่ๆเส้นนี้เราไปชลบุรีนะฮะ ยังไม่มีป้ายนะครับเพราะว่ายังไม่เสร็จนะครับ ถนนยังไม่เสร็จ ไปได้เหมือนกันไหมน่าจะได้เหมือนกันแหละหรือว่าได้ไหม อ๋อบังคับเบี่ยงขวา เห็นไหมถ้าเราไปเมื่อสักครู่เราไปชลบุรีไม่ได้นะครับ ไปได้ไหมไปได้นี่ไงได้ออกมาได้ท่านผู้ชมจะเจอทางเบี่ยงที่เราเลี้ยวกระทันหันเมื่อสักครู่นี่ ลงไปเมื่อสักครู่เนี่ยมาชลบุรีก็ได้นะครับได้เหมือนกันนะครับ นี่ เป็น บันทึกคลิปเรื่องราวที่เขาหินซ้อนนะครับ เป็นคลิปพิเศษนะครับ ไม่ได้ต่อเนื่องมาจากEP ที่แล้วนะครับ เป็นคลิปพิเศษแยกออกมาให้ท่านผู้ชมได้ดูบรรยากาศที่เขาหินซ้อนนะครับ ผม ว่าเรื่องราวและการบันทึก คลิปการทำถนนที่เนี่ยไปถึงไหนแล้วนะครับ ใครอยากเห็นผมไปถ่ายคลิปที่ไหนเรื่องราวบนท้องถนนนะครับ กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์มาได้นะครับท่านผู้ชม และผมจะไปบันทึกเรื่องราวมาไว้ให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมวันนี้วันที่14 กันยายนปี 2564 ผมอัปเดตไว้ให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมนะครับ กดไลค์กดแชร์ได้นะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ